สวัสดีครับ สวัสดีครับโดมออนซอนเดย์นะครับรายงานตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้สิพาไปติดตามผลงานของทีมงานธรรมยุ่นนะครับ ไป นะครับนี่นะครับ อาจารย์ธรรมยุ่นแล้วนะครับ ลงตมลงนมแล้วนะครับ เตรียมสีทำการแล้วนะครับ ลงหนามือดำแล้วนะครับ
หลังจากพระองค์จะต้องเพื่อนั้น มาเชียงตะวัน ทอง นะ ไปครับ เขาติดต่อแล้วสองงานนะพี่โอนเงินให้ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆได้เยอะๆ
เอาทีมงานธรรมยุ่นนะ
ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย
ปล่อยมันหมานนะ
ขอทีมงานคุณธรรมยุ่นจงโชคดี
มันหมาน
สามสองหนึ่งไป
มันหมานนะ
เอาลูกมา
ทีรี่เลย
พี่นี่เลย เออ ไป เนียบมากมา
แน่นอน ธรรมยุ่น
ว่านเขาไรน้ำคู่เป็นจังสี่เนาะที่เตย
มื้อนี้ อาจารย์ยุ่นมาเองนะครับอ่า
โยกออกเบียดอก ล่างไปลูกล่างไป งามเหลือเกิน
พระเอกจากลิ้นฟ้านะครับธรรมยุ่นนะ
เบียด ล่อหัวพระแย้มนะครับ สมควรแล้วแกเวลา
ติดเรียบร้อย
แม่แน่นอนบอกไง
หัวไฟบอแย้ม
เขาในล่างในนะครับ ใส่หัวเป็นตัวเดิน
รอนะครับรอนะครับ
ใส่หัวเป็นตะโยกเบาๆ หางดี
อ่าทุกอย่างยังสมบูรณ์ นะครับ
คุณธรรมยุ่น
เอารุ่นนะครับรุ่นนะครับ
กับราคา ครับเป็นตีราคาไว้นี่ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ
มาตรฐานนะครับ ธรรมยุ่นนะครับทีมงาน จากลิ้นฟ้าเขานะครับ
เบิ่งกันไปกับราคานะครับ เครื่องผ้าขาวนั่น
อ่ารอเรานะ ทีมงาน
เสียหาทำเตียเลย
<laughs> ห่างจากโลห่างจากโลรอบนี้ มือนี้
ทั้งนี้เนี่ยทั้งนั้นให้เบิ่งน้ำกันนะครับ
หาโลหกนะครับห่างมือนี้นะครับฮะ
ตามสายตาเรา เลขเลขเลขเด่นกับบัง
เบิ่งกันไปคนที่มันทมแล
เอาได้มากหน่อยสักได้ติดตามน้ำกัน ร้อยสี่สิบผ่านไป หมวกหมวกเขานี่เลขอย่าง
เลขเจ็ดสิบ
เงือกเทเลอร์นะครับ
เจ็ดสิบ
ยังอยู่สูงนะครับอ่า
จากผ่านลงมาอีกร้อย
อ่า มาตรฐานนะครับ
สามร้อยผ่านไป
สำหรับ ทีมงานธรรมยุ่น
คุณทำยุ่น
สามร้อยก็ผ่านแล้ว
ต่ำพอได้แหงเบาพันขวาด้านขวา
หางด้านซ้าย
ขวาโยกหมุนตีนกแคบเทิงผ่าขาวปุยๆนะครับ
แหงปีแหงดำ
เทิงผ่าขาวปุย
สามร้อยสามสิบก็ผ่านแล้ว เลขสี่ร้อยนะครับรุ่น
จากสี่ร้อยกับหลาย
รุ่นใส่เลขสี่ร้อยนะครับ
พออยู่ ดำหนาจุดกลมๆตะเบงหางเบียดด้านซ้ายลงมา หมุนออกมาจะเป็นช่องเงิน แปดสิบ
โอ้
ยังทำเวลา
เก้าสิบกว่าแล้ว แน่นอนแน่นอนแน่นอน
จังหวะสุดท้าย ปึ้ง สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบมาธรรมยุ่นนะครับ ชื่นมื่นนะครับทีมงานธรรมยุ่นสามร้อยเก้าสิบพระเอกจากลิ้นฟ้านะครับผม